วัดป่าวังศิลาอยู่ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เรามาจากทางจังหวัดศรีสะเกษบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองศูนย์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอวังหิน และเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเมื่อถึงทางโรงพยาบาลวังหิน ขับรถตามถนนคอนกรีตเข้าไปค่ะ ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ก็จะพบกับวัดป่าวังศิลาอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เดินเข้ามาเราก็จะเจอกับโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ชื่อชีวิตลิขิตได้ ก็เจอคุณยายสองท่านค่ะกำลังเย็บผ้าตกแต่งผ้าที่ทอแล้วนะคะ อีกคุณยายอีกท่านหนึ่งก็กำลังทอหูก ตอนที่เรามานี่ก็ค่ำแล้วนะคะ ประมาณ ห้าหกโมงเย็นค่ะ คุณยายยังใช้สายตาทอผ้าได้อยู่เลยเก่งมากเลยค่ะ คุณยายสองท่านนี้นะคะ ยังได้ช่วยทำครัว ให้กับทางวัดอีกด้วยค่ะ ดูฝีมือคุณยายทอผ้าสิคะ ลวดลายผ้างดงามทีเดียวค่ะ แล้วผ้าที่คุณยายทอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแขวนไว้ขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่วัดค่ะ เพราะว่าที่หมู่บ้านใกล้ๆกันก็จะมีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมา แล้วก็มีกิจกรรมของทางวัดก็คือกิจกรรมตักบาตรทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนนะคะ เป็นการนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทุกวันศุกร์เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาค่ะ ช่วงที่เรามาเนี่ยนะคะ เป็นช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนค่ะ เดือนเมษายนนะคะ มีพระภิกษุอยู่ สิบห้า รูปค่ะ แล้วก็สามเณรภาคฤดูร้อนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รูปค่ะ เราก็ได้นำปานะมาถวายพระอาจารย์ด้วยนะคะ เราเพิ่งจะมีโอกาสมาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ แต่ก็รู้สึกประทับใจในบรรยากาศที่ร่มรื่นเป็นอย่างมาก บริเวณที่มีธงสีสีนี่นะคะ จะเป็นลานกิจกรรมตักบาตร ซึ่งมีขึ้นในทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนค่ะ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา มาเห็นบรรยากาศอันน่าประทับใจแล้วนะคะ ก็คิดว่าเราจะต้องหาโอกาสสักครั้งหนึ่งให้ได้ ที่จะมาร่วมกิจกรรมตักบาตรนี้ค่ะ เป็นการนุ่งผ้าไทยใส่บาตรกันนะคะ ที่วัดป่าวังศิลา อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ